สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับทาง YouTube Channel นะครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพิจิกประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช 2563 นะครับ แน่นอนนะครับดาวพระราหูโยกย้ายครั้งยิ่งใหญ่อยู่นับตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนวันที่ 10 กันยาไปอีก 1 ปีครึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าไม่พูดถึงก็ไม่ได้และพูดถึงในทุกๆคลิปด้วยนะครับ รอบนี้นะครับชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังจากการโยกย้ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งดีและมันมีทั้งร้ายนะครับจากเดิมเนี่ย ที่ราหูโยกย้ายมานะครับพอมาเล็งดวงชะตาปุ๊บในหลักโหราศาสตร์เขาก็บอกว่าเมื่อราหูเล็งดวงชะตาถือว่าปินทุบาท ถ้าท่านใดที่เคยบวชในพุทธศาสนาเขาจะมีปินทุผ้า บางปินทุกำลังกโลมิปินทุแปลว่าตำหนิบาทก็คืออุบาทไอ้ตำหนิที่มันไม่ค่อยดี มันอยู่ในเรือนคู่โบราณเขาบอกว่าจะลุ่มหลงเรื่องคู่ครองลุ่มหลงเรื่องความรักใครมาคุยลงทุนร่วมหุ้นร่วมสัญญาใครมาชวนเจรจาลงทุนเดี๋ยวคุณก็จะคิดว่าดีหมดแล้วคุณก็รีบลงรีบไปนะครับแต่จริงๆแล้วมันกลับมีข้อยกเว้นนะครับสำหรับราศีพิจิก เป็นราศีเดียวในหลักโหราศาสตร์ที่คุณไม่ได้เป็นสัตว์สี่เท้าที่คุณไม่ได้เป็นมนุษย์และที่คุณก็ไม่ได้เป็นสัตว์ น้ำนะครับเพราะคุณคือพิจิกคือแมงป่องเป็นสัตว์เดียวที่คุณมี8ขาและอยู่ในทะเลทราย นะครับถือว่าเป็นหนึ่งใน12ราศีที่คุณมาเดี่ยวๆเขาเรียกกีตะเกณฑ์เมื่อดาวนี้โคจรมาเล็งดวงชะตากลับกลายเป็นองค์เกณฑ์แปลว่าคุณนะครับมีโอกาสที่จะมั่นคงนะครับในชีวิตเกิดขึ้น แต่ว่าจะไม่ได้แบบผีผามปุ๊บปั๊บแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าคุณไม่ลุ่มหลงนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าราศีพิจิกไม่ลุ่มหลงหรอกเพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือน การเงินนำหน้าลัคนาเขาเรียกสุญญภาหะแปลว่าก่อนจะทำก่อนจะหลงคุณจะมีสติคิดอ่านก่อน จนกว่าที่ดาวพฤหัสบดีจะโยกขยับขึ้นไปอ่ะคนถึงจะเสร็จดาวดวงนี้ทำให้ลุ่มหลงตราบใดที่ดาวพฤหัสยังอยู่ คุณไม่ลุ่มหลงหรอกแต่ทำให้คุณดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องของการเงินดาวพฤหัสเป็นเกษตร ร่วมที่ราศีธนูนะครับ แปลว่าการคิดการอ่านการใช้เงินของคุณนะครับดาวพฤหัสคือครูบาอาจารย์คุณจะวางแผนการใช้เงินขึ้นหรือคุณจะศึกษาวิธีการหาเงินให้ได้มากขึ้นตามดวงดาวจากที่ผ่านมาโควิดเจ็บหนักลืมวางแผนรอบนี้ก็ศึกษาวิชามากขึ้นให้รู้จริงมากขึ้นเพื่อให้วางแผนระยะยาวมากขึ้นนี่คือความเป็นไปตามดวงดาวนะครับว่าดวงดาวแบบนี้เขาหมายถึงลักษณะนิสัยแบบนี้เมื่ออยู่ในเรื่องการเงินควรจะเป็นแบบไหนเราก็ต้องตีหรือแปลงความหมายให้มันเป็นไปสอดคล้องกันนะครับเรื่องของการเงินถือว่าดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย เดือนที่แล้วถือว่าเลวร้ายแย่เพราะมันเป็นมรณะแต่เดือนนี้ตั้งแต่3กันยายนจนถึงสิ้นเดือนกลับดีนะครับอยู่ในตำแหน่งราชาโชคและก็สุภะแปลว่าดูใจกันมานานที่โสดอยู่ รอบนี้ตกลงปรงใจคบหรือมีคู่ เป็นคนแดนไกลหรือคนแดนไกลมาเยี่ยมที่บ้านมีโอกาสได้พบปะพูดคุยในดวงชะตาเป็นแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับเขาก็บอกว่าช่วงนี้อาจจะชวนกันไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้สนามบินเปิดก็มีโอกาสไปต่างประเทศแต่ถ้าปิดอยู่ก็มีโอกาสชวนกับคนรักไป เที่ยวกันที่ต่างจังหวัดแดนไกลนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของชาวราศีพิจิกนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวัง ทิ้งท้ายจุดหนึ่งนะครับดาวประจำตัวคุณอยู่ที่ราศีเมษตกอริเป็นเวลา2เดือนช่วงนี้การกระทำของคุณระวังจะสร้างปัญหาให้ตัวเองนะครับตัวเองสร้างปัญหาให้ตัวเองนี่คือต้องระมัดระวังคิดว่าที่ผ่านมาทำให้เป็นรอบนี้มันเป็นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้ทำอะไรก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงทิ้งท้ายไว้นิดเดียวนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายน 2563 นี้นะครับท่านใดถูกใจคำพยากรณ์ของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับรวมไปถึงกดติดตามกระดิ่งและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ยุทธและทีมงานด้วยนะครับ